ครับสวัสดีครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกลางทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา อ่าทำเกี่ยวกับความดีแล้วกันครับถ้าเป็นสายฟรีเนาะอันนี้ขอย้ำว่า เป็นสายฟรีแล้วก็ขยันนะครับคือจะไม่กดป้ายดีเลยแล้วก็จะไม่กด อ่ายันโยกังเลยหรือป้ายยุทธเลยเนี่ยนะครับ ต้องทำยังไงบ้างสายฟรีก็มีความดีได้ดีแสนได้นะครับแต่ต้องใช้เวลานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับทางด้านของความดีต่อวันก่อนละกันครับ อ่าเรามาที่ชื่อเสียงนะครับทีเนี้ย ทางเกมเนี่ยมันจะกำหนดว่านะครับให้เราเนี่ย อ่าความดี หนึ่งพัน ต่อวันอันนี้คือไม่ได้กดอะไรเลยนะครับมันจะดีทุกๆอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือประมาณเที่ยงคืนนั่นเองนะครับ เอ่อทีเนี้ยมันก็จะมีถ้าสมมุติว่าเราเรา เราไปซื้อป้ายดีมากดเนี่ยถ้าเราไม่มี item ช่วยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะกดได้วันละป้าย นะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาอธิบายเรื่องป้ายดีแต่ผมจะมาอธิบายเรื่อง quest ที่ อ่าสายฟรีเขาทำกัน นะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับคุณจะต้องมีนะครับตัวละครนะครับที่เปลี่ยนเซนหนึ่งไปแล้ว นะครับหลังจากนั้นนะครับคุณจะต้องเตรียมอะไรบ้างอ่ะคุณมีตัวละครเซนหนึ่งปั๊บ คุณต้องมี Dungeon Point เกินหนึ่งร้อย นะครับคุณจะต้องเตรียมทางด้านของตัว ผลึกต่ำสิบเม็ดแล้วก็ผลึกกลางอีกหนึ่งเม็ด นะครับหลังจากนั้นพอคุณเตรียมทั้งหมดนี้แล้วให้คุณมารับ quest ที่ ตัวทางด้านของอ่ะถ้าคุณไปเป็นอาธรรมคุณก็รับ คุมกฎดำถ้าคุณเป็นธรรมะคุณก็มารับที่คุมกฎขาวนะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับก็ ให้มาคำว่า นำเสบียงอธรรมกลับไปเพื่อมาแลกเป็นความดีอ่ะทีเนี้ย พอคุณรับตัวนี้ปุ๊บนะครับ ก็ ไปตี monster ที่ไม่ต่ำกว่าเราสิบเวลเช่นนะครับอาจจะไม่เกินนี้ถ้าหนึ่งถ้าถ้าหนึ่งสามสองปั๊บเนี่ย อ่ามันจะทำให้ตัวของ ตัวของ monster เนี่ยมันจะไม่ drop quest นะครับมันจะเป็นชื่อดำนะครับก็ต้องห่างกันประมาณเก้าเวลนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามสามอ่าประมาณนี้โทษทีครับหนึ่งสามสามครับ ต้องตี monster หนึ่งสามสามก็คือเก้าเวลเนาะห่างจากห่างจากหนึ่งสี่สอง เก้าเวลนะครับอันนี้ drop นะครับ ต่อมาครับคุณจะต้องอยู่ Channel พี เค เท่านั้นนะครับ พี เค ของฮอนบันจะเป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ พอคุณอยู่ พี เค คุณรับ quest ปุ๊บให้คุณไปตีได้เลยนะครับ เอ่อต่อมานะครับดันอ่ะถามเรื่องดันมาฝึกฝนสามารถ drop ไหมฝึกฝนในฮอนบันเนี่ย ฝึกฝนไม่ drop quest เสบียงนะครับฝึกฝนไม่ drop นะครับ อ่าดันดันต่างๆไม่ drop นะครับ เมืองโบราณนี่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองไป test ดูก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมไปเมืองโบราณเลยแล้วกัน มีพี่ๆถามเข้ามาว่าเมืองโบราณ drop quest เสบียงไหมอ่ะเดี๋ยวผมไปลองให้ดูให้เลยแล้วกันครับอ่าโอเคครับพื้นที่นี้ไม่สามารถที่จะเปิดประลองได้งั้นก็แสดงว่า quest ไม่ drop นะครับอ่ะเรากลับไปเลยแล้วกันครับ ผมน่าจะต้องกลับไปร้อยลี้นะครับอ่ะ ผมลืมแจ้งว่านะครับ ใครที่เอ๊ะใครที่มา quest เสบียงนะครับ ใครที่มา quest เสบียงหรือมา quest อ่าตัวหรือมาเวลเนี่ย คุณโดนตีแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่ามันเป็น Channel พี เค นะครับ นะครับอ่ะทีเนี้ยถ้าคุณจะเสบียงคุณต้องแอบนะครับเพราะว่ามันจะมีคนที่เขาล่าเราอยู่นะครับ นะครับอ่ะเขาจะจะมีคนที่เขาล่าเราอยู่นะครับ เอ่อแล้วก็ ถามว่าเขาตีเราเราผิดไหมเขาผิดไหมไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันเป็น พี เค นะครับเขาตีเราเราเสียความดีเขาได้ความดีครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันเดี๋ยวผมจะพาไปสักจุดแล้วกันเนาะ สักจุดที่ monster มันตายง่ายๆแล้วก็ drop ของไวๆ อ่ะหนึ่งสามสองผมตีไม่ได้นะครับต้องหนึ่งสามสามนะครับ อ่าหนึ่งสามสามเหรอ เอ่อ monster หนึ่งร้อยสามสิบสามอยู่นี่มีไหมอ่ะไม่น่ามีเนาะน่าจะมีเป็นร้อยสี่สิบเลยใช่ไหมหนึ่งสามหกอ่ะ หนึ่งสามหกโอเคน่าจะไม่มีครับงั้นเดี๋ยวผมจะไปแอบ ผมจะไปแอบอยู่ใน ในในนี้ดีกว่าผมจะไปเวลอยู่ในไอเนี้ยอยู่ในดันเก้าอักษรแล้วกันอ่ะดันเก้าอักษร drop นะครับ ดันเก้าอักษรตีกันได้นะครับ แบบดันเก้าอักษรดีกว่า เป็นภารกิจหนีตายนะทุกคนนะ ภารกิจหนีตายนะครับก็คือรีบรีบทำรีบออกนะครับอ่ะ ข้อเขาเรียกว่า อ่าผมจะอธิบาย เรื่องอ่า เวลาตี้กันเนี่ย ถ้าคุณมีแปดตัวเนี่ยช้านะครับ คุณมีแปดตัวนี่คือช้ามากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะจดเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้กันครับอ่ะผมลืมบอกนะครับทุกคนว่า อ่าถ้าสมมุติว่าเขาจะตีเราเนี่ยนะครับ เขาจะต้องมีเลเวลที่ต่างจากเราไม่เกินยี่สิบบวกลบยี่สิบแล้วกันครับก็คือ ผมสามารถตีอ่าถ้ายี่สิบเวลเนี่ย ยี่สิบเวลผมสามารถตีเซียนเซียนสองได้ผมสามารถตีเซียนหกได้ หรือเซียนห้าเซียนหกสามารถตีผมได้เพราะว่ามันห่างกันยี่สิบเวลนะครับอันนี้อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเลยว่าเราจะโดนล่าด้วย นะครับยี่สิบเวลนะครับนับเลยนะครับแต่ถ้าคุณเป็นเซียนหนึ่งแล้วผมเป็นเซียนสี่ผมตีคุณไม่ได้คุณก็ตีผมไม่ได้เช่นกัน นะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้มันเด้งสัก quest หนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปอีกทีคือน่าจะประมาณ อ่าหนึ่งร้อยอ่ะนี่ครับมันจะ ขึ้นว่าเสบียงหนึ่งทับร้อยนะครับ จริงๆคนเดียวมันไวกว่านะเพราะว่าผมลอง test ดูแล้วครับไวกว่าตี้อ่ะนะครับไวกว่าปาร์ตี้ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต อัดคลิปนะครับไปหนึ่งอ่าไปร้อยทับร้อย โอเคครับผมหลังจากที่ผมทำ quest เสบียงเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นเป็นหนึ่งร้อยแบบนี้อันนี้คือส่งได้เลยนะครับ ทีนี้อ่าเสบียงเนี่ยเวลาที่เราจะส่งเนี่ยมันจะมีผลึกต่ำสิบเม็ดผลึกกลางหนึ่งเม็ดครับ แล้วก็มี Dungeon Point นะครับแต่ว่า ผมไม่มีผลึกกลาง ก็เราสามารถที่จะเอา ผลึกต่ำไปแลกผลึกกลางได้นะครับก็มาที่ตรงนี้นะครับ ผสมไอเทมแล้วก็ผลึกกลางนะครับผลึกต่ำสามเม็ดจะเทียบเท่ากับผลึกกลางหนึ่งเม็ดนะครับแล้วเราก็ต้องเสียเงินอีก หนึ่ง เอ็ม เพื่อเพื่อเป็นการเปลี่ยนนะครับ เท่ากับว่านะครับผมจะได้ผลึกกลางเม็ดนี้ประมาณ สี่ เอ็ม นะครับเพราะว่าผมนับเป็นผลึกต่ำเม็ดละ M แล้วก็แปลงสามแล้วก็มีค่าแปลงอีก หนึ่ง เอ็ม ก็จะเป็น สี่ เอ็ม พอดีนะครับอ่ะจากนั้นเราก็ไปส่งเลยครับผม นะครับ อ่ะตอนนี้ดีผม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ อ่าถ้าผมส่งปุ๊บมันจะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับอันนี้ผมโดนตีมานะครับผมปล่อยตัวทิ้งไว้แล้วผมโดนตีนะครับ อ่ะ ครับก็ Dungeon Point ตอนนี้ผมมีสองร้อยห้านะครับเดี๋ยวดูนะครับเวลาผมส่งนะครับ Dungeon Point มีสองร้อยห้าชื่อเสียงมีความดี หนึ่งพัน ต่อวันนะครับ กดส่งไปเลยครับ ปึ๊บอ่ะ Dungeon Point จะเหลือหนึ่งอ่ะหักไปหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ได้มานะครับก็จะเป็นทางด้านของตัวความดี หนึ่งพัน ต่อวันครับ นี่ครับคือไม่ต้องกดป้ายดีเนาะ ถ้าถ้าเรากดป้ายดีนะครับมันจะนับรวมกับความดี หนึ่งพัน ต่อวันนะครับอันนี้จะเป็นสายฟรีแล้วกันครับสายฟรีที่แบบว่าไม่มีตังไปกดป้ายดีแล้วอยากที่จะแบบไปเป็นตี้อย่างเงี้ยก็เสบียงได้นะครับแต่แนะนำว่านะครับให้เสบียงทีละตัวเพราะว่าตัวเนี้ยผมเสบียงไปแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสองชั่วโมงกว่าจะ drop ครบนะครับ นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสายฟรีเนาะถ้าทำหนึ่ง หนึ่งหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันเนี่ยคุณก็สามารถดีแสนได้น่าจะประมาณสักร้อยวันก็ประมาณสามเดือนกับอีก สิบวันประมาณนี้นะครับก็สายขยันแล้วกันเนาะยังไงฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับทางด้านของความดีฟรีๆนะครับเส้นหนึ่งขึ้นไปทำได้นะครับแล้วก็ อาจจะต้องโดนตีนะทุกคนนะเพราะว่าผมยังโดนตีเลยนะครับแล้วก็อย่า คือคือคือเวล พี เค เนี่ยมันมันก็เขาล่ากันอยู่แล้วนะครับเรื่องปกตินะครับผม นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ IronHide Official นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ